อ่ะอยู่ข้างหลังคาค่ะพี่น้องจ๋า ตักหิมะออกจากหลังคา จ้ะ เห็นปะ โอ้ยพ่อใหญ่อยู่ข้างหลังคา <laughs> ตักหิมะ เพราะว่ามันหนักนะคะมันหนักมันเฮ็ดให้บ้านพังนะคะเฮ้ดู Försiktigt ก็ตักหลังออกนะคะสาวสกลก็มายืนเป็น ยืนไปโบกนะคะ ข้างล่างก็รถมาเกตหิมะนะจ๊ะ มากวาดออกจากทางคนยาง เพิ่นก็เริ่มเก็บไปนำนะจ๊ะ ถอยมาล่ะ รถดูดหิมะ รถเก็บหิมะ จ้ะ เพิ่นสิเก็บทางเทิงพูนมานี่ เพราะเฮาก็ ฝ่าเอาหิมะลงนะคะเพิ่นลงมาอีกมันก็สิน้ำก็สิให้บ้านทรุด ก็เลยตัก เดี๋ยวบ่เห็นเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่เห็นเดี๋ยวบ่เห็น <laughs> หิมะบังพ่อใหญ่ หิมะบังพ่อใหญ่ค่ะ ขึ้นไปเฮาก็มีเสือก เสือกมัดใส่แอวเจ้าของ ยึดกับไอ้ สิมีบันไดไต่ขึ้นนะคะ ปีนี้หิมะมาหลายค่ะอีหลีเด้อปีนี้พี่น้อง ต้องฟ้าวกวาดง่าไม้ก็หักค่ะมันหนักหิมะหลาย ของเพื่อนบ้านหักมาใส่เขตของเราพี้ สิเหลียวบ่เห็นพ่อใหญ่เนาะ เห็นทั่ว เห็นโผล่มาเป็นบางครั้ง เห็นโผล่มาเป็นบางครั้งนะคะ ก็มาเก็บหิมะนะคะรถที่จอดอยู่ก็เป็นรถดูดนะคะดูดใส่รถ ใส่รถ สิบล้อหกล้อมาอันนั้นรถเกตนะคะ เริ่มมาเก็บแล้ว แล้วเพิ่นก็สิมาฝั่งนี้บัดนี้เพิ่นเอาฝั่งนี้ก่อนนะจ๊ะ แล่นวุ่นวันเบิดมื้อละมื้อนี้ โอ้ยเพิ่นบ่ได้เก็บแบบนี้มาหลายปีแล้วนะนี่สิบกว่าปีแล้วที่ไม่ได้เก็บแบบนี้นะคะ ปีนี้มาหลายหลายปีนี้ พอนาคน กวาด กวาดฝั่งนี่ แล้วก็ไปกวาดฝั่งพุ่นอ้อมบ้านเลยนะคะ ป้ายไว้ว่าเราตักหิมะลงจาก หลังคานะคะ เราทำเองแล้วก็ไม่ต้องไปเสียตังค์นะคะจ้างก็แพงนะคะพี่น้องจ้า ใครแต่ฝนหยาดมาเนาะฝนมาล้างซอย เฮาก็ แต่เฮาก็มาตักออก เพราะว่าบ่ให้มันหนัก ให้มันหนักเกิน นึกว่าเจ้าของตั้งกล้องโอ้ยเงิดหลาย นี่นะคะ ดีแต่ฝนหยาดมาเนาะฝนฝนหิมะฝนนะคะ หิมะฝนทั้งฝนทั้งหิมะ ฝนก็มาล้างซอยเฮาเฮาก็ไคแหน่เฮาก็บ่ต้องตักหลาย ตอนนี้เราก็ต้องตักออกเพราะว่ามันหนาเกินเราก็ตักออก รอบหน้าเราก็บ่ต้องตัก <coughs> เสียงรถเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นั่นติดหนทาง แต่น่ะเพิ่นก็เกตนะคะเพิ่นเกตไว้เพิ่นเกตเพิ่นอันนั้นไว้แล้ว เพิ่นก็สิมาเกตออกบัดนี้รถก็สิมาเก็บนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้รถก็ทำงานทั้งวันนะคะตักหิมะ จ้าเพิ่นตักออกมานะคะ เพิ่นตักออกมาเพิ่นก็สิเกตเอานี่ เกตออกมาจากทางยางนะคะเกตออกมาไว้กลางหนทางนะจ๊ะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็จะมีรถมาดูดใส่รถ รถเกไอ้รถสิบล้อหกล้อเนาะ รถ ก็ขนไปถิ่มนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ อืมพ่อใหญ่ เรื่อง กำลังเก็บเสือก ฝนย่อยมาแล้วพี่น้องจ้ะ ฝนย่อยมาแล้วหนาวมื้อนี้เย็นนะคะเย็นอากาศเย็น อากาศเย็นไม่หนาวแต่ว่าเย็นพุ่นน่ะเบิ่งมือเนี่ย เบิ่งมือเบิ่งมือแหล่เลย พ่อใหญ่ก็สิลงมาแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ก็ลงมา ตรงข้างล่างนะจ๊ะ หนาวเนอะเย็นเย็น หนาวเย็น Är det bra? ถามพ่อใหญ่ว่าโอเคบ่โอเค โอเคอยู่ว่าซั่น แต่มันเย็นนะเย็น นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองนอกเมืองนา ลำบากแต่หน้าหนาวพี้ล่ะ หน้าหนาวนี่ลำบาก หิมะตก ต้องมาตักหิมะ หน้าร้อนน่ะสบาย อยู่เมืองไทยสบายบ่ต้องมาอิหยังมากมาย อันนี้เนี่ยโอ๊ยหน้าหนาว เวลาหน้าหนาวไปไสบ่ได้ก็นี่ล่ะ ต้องคอยดูแลเรือนจั่งซี้ล่ะ หนาวคักคักนี่ มีสิทธิ์ไฟดับได้นะเนี่ย เหมือนเมื่อสิบปีที่แล้ว เมื่อสิบปีที่แล้วไฟดับตั้งสามสี่เทื่อนะคะ หม้อ หม้อใหญ่อยู่ อั่น ใกล้ใกล้เรือนเราน่ะ หม้อใหญ่อยู่ข้างหลัง ข้างหลังหม้องรถเกต ไฟดับสามสี่เทื่อ แล้วหน้าหนาวถึงไปไสบ่ได้ ต้องได้เฝ้าอยู่เรือนตลอด เวลาไฟดับ ดับบ่แม่นว่าดับแป๊บเดียวเดะน่ะ อันนั้นก็เป็นอันบันไดไต่ขึ้นหลังคานะที่พ่อใหญ่จับไต่ขึ้นเทิงเทิง ง่าไม้อะมันหนัก หนักหิมะ มันหนักหิมะมันนะ มันนั่นแตก พอดีอั่นมื้อนั้นลมมาช่วยมันก็เลยอั่นหิมะเลยตกลงมาก่อนว่าซั้นน่ะ หัก ของเพื่อนบ้านหักมาใส่เรือนเรา รถมาตากหิมะนะจ๊ะ รถเกต นี่รถติดนะคะ รถติด เพราะว่าฝั่งข้างหน้า ข้างหน้าเป็นรถเก็บหิมะนะคะ ก็ติดรถติด
Jävlar, har du sett högen här nere?
อ๋อ
Här kom det från <laughs> den här kupan här uppe.
อ๋อ ไว้เดี๋ยวรถก็สิมาตัก หนาวนะจ๊ะวันนี้หนาว เย็นเย็นมื้อนี้เย็นเย็นหนาวเย็น ปานอยู่ในช่องเย็นเอาโลด มื้อนี้อากาศ บู๊ ปีนี้คนสวีเดนออกนอกประเทศหลายหลายปีนี้เพราะว่ามันหนาว เดือนนี้เดือนหน้า กลางเดือนหน้าเนี่ย เริ่มกลางเดือนหน้าเนี่ย โอ้ คนออกนอกประเทศหลาย เพราะอากาศหนาวคักปีนี้ เพิ่นดันออกมาสิเพิ่นดันออกมากลางแล้วก็เพิ่นก็จะเอารถมาตักเนาะพี่น้องเอารถมาดูดนะคะ เพิ่นก็จะมีรถมาดูด วันนี้พาพี่น้องชมอยู่ในบ้านเลยนะคะ อีนานคันนั้นก็ดันออกมา คันนี้ก็ดันตามตูด อืมพ่อใหญ่หาวอดวอดเราเมื่อย ตื่นแต่เช้าหลายมื้อ นี่พารับชมในบ้านเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็รถแกไปทิมนะคะ รถขนไปทิม รถขนหิมะไปทิ้งนะจ๊ะ เฮ็ดงาน Ska komma mer snö va?
Va?
Ska komma mer snö eller?
Nej.
Ingen mer?
Nej.
พ่อใหญ่บอกว่าหิมะยังบ่มาดอกประมาณอีกสิบมื้อยังบ่มานะคะ หลังจากสิบวันนั้นอาจจะ December แล้วเนาะ อาจจะมาในช่วงปีใหม่ก็ได้เด้นะ
Ja, fram, fram till mars. <laughs>
อาจจะมาในช่วงปีใหม่ก็ได้นะจ๊ะ
Nu.
อ๋อ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
Oj. Oh, oh, oh.
อ๋ อ สนับฝุ่น ปันปันนะคะ ข้างล่างก็เป็นปันปันแล้วก็ดูดขึ้นนะจ๊ะ เห็นเครื่องปั่นบ่ตัวปั่น
Och det där är tungt, fy satan.
อ๋อ รถหาหกคันสลับกัน ทีนี้เพิ่นก็จะเอาไปทิ่มนะจ๊ะ เพิ่นจะเอาไปทิ่ม เพิ่นสิมีหม่องของเอ่ออำเภอเนาะไว้ทิ่มหิมะนะคะ ไปแล้วอีกคันหนึ่ง โหหนักเลยล่ะ อันนี้เพิ่นก็ปั่นไว้นะคะ เฮ็ดงานกันเบิดมื้อนึง เฮ็ดงานกันเบิดมื้อเพิ่นพักเบรกเพิ่นเพิ่งจะมานะคะ อืมตัวปั่นมันนะเครื่องปั่นหิมะ ปั่นแล้วก็ดูด ไปเก็บมาปั่นแล้วก็ดูด ถ้าอันคนหลุดเข้าไปนะว้ายบ่คิดบ่อยากจะคิด เละเบิดทั้งกระดูก หันมาแล้วนะคะคันหนึ่ง คันที่สองนะคะ คันที่สองตามมา เพิ่นเฮ็ดจนสุดถนนเลยนะคะ สุดสายถนนเลย แป๊บเดียวเต็มแม่บ่พอห้านาทีเต็มนะแต่นั้นก็ครึ่งละพาชมวิธีเก็บหิมะกันยาวเลยนะจ๊ะ คราวนี้ก็เกรดขึ้นมานะคะ เกรดเกรดขึ้นมารวมกัน นะจ๊ะ <coughs> เปิ้นกระถารถมารับนะคะ